นี่ครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน นอนตื่นค่ำค่ำ กำลังมาหา ส้วยแนวอยู่แนวกิน สวัสดีค่ะ ติดต่อโทรปลุกก็บ่รู้เมียพี่น้อง แม่นตั้งนาฬิกาปลุกก็บ่รู้เมียตื่นคือเก่า นอนหว่างบ่าย 3 นอนหลับ
สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้นะจ๊ะ หวานเจี๊ยบจ้า
ตื่นค่ำค่ำจักสิกินอิหยังเว้ย เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยก็บ่ค่อยอยาก กินข้าวบ่แซ่บ ไฟบ่พอบ่นี่ ตลาด ไฟบ่ติด
เอาตำป่า
อิหยังล่ะ มันคืออิหยังล่ะ
อิหยังวะ เขาเอิ้นหยังก็บ่จื่อแม่น
บ่ฮู้ คือยังซื้อกินอยู่ เจ้าเขาเอาหยังมาขาย ล้าพี่น้อง ออกงาน
เมื่อยเลย
ออกงานต่อกันติดกันซุมื้อซุมื้อซุมื้อ บัดนี้เราพักผ่อนบ่เต็มที่ มันร้อน มันนอนบ่ได้ บัดทีนี้ใจสิขาด เห็นข่าวหลายอยู่เดะ เขาเจ้าน็อก มันร้อนหลายเนาะ
ย่างไปวัดมื้อเช้าก็เป็นลม
ย่างไปหาอั่นอยู่ใต้อาคารหม่องนอน ย่างไปก็สิบ่ฮอด ร้อนหลาย
เจ้ายังบ่เจอสถานที่แรกก็ย่างไปวัด แดดจนสิตาย บ่มีพัดลม
นอนก็บ่ได้นอน แล้วระวังค่ำๆ บางบ่าย 3 กว่าๆ นี่แหละ นอนหลับ คันแม่นบ่ไปปลุกก็พู้นแหล้ว เต้ยลาว่อนๆ พู้นจั่งสิตื่น นอนได้บางค่ำๆ นี่เนาะ
มันร้อน
เมื่อยหลายพี่น้อง ผ่านเดือนนี้ไปเดือนเมษา เมษาปลาย ต้นพฤษภาไปก็สิไปพ้อหน้าฝนบัดนี้ พ้อหน้าพ้อฝนไป
หน้าฝนก็เป็นเย็นอยู่คุกกลางทุ่งนาก็นอนบ่ได้อีกเด้บัดนี้
เออ ฝนก็สิรินแซงแซะแซงแซะ ก็คันแม่นฝนตกก็สินอนเทิงรถก็สิได้อยู่ คิดไปภาพไปก่อนล่วงหน้าแล้ว คราวเดียวก็สงกรานต์แล้วเนาะ วันเวลาบ่เคยรอไผอีหลี บัดหนี้สินมันคือบ่เร็วจั่งซี้แหน่ บัดเราเป็นหนี้นี่แหม มาหลายขึ้นหลายขึ้นแท้ มานานเบิดลงแท้
เออ
บัดเวลามาเร็วแท้ คราวเดียวปีใหม่ ปีใหม่มาวันวาเลนไทน์ วาเลนไทน์มาสงกรานต์ มับแมบมับแมบ สิ้นเดือนสิ้นเดือน โอ้ย บางคนสิ้นเดือนก็ดีใจ บางคนก็สิ้นเดือนก็ส่ำสิ้นใจ
เมื่อยล้ามากเลย
เห็นบ่อาบน้ำเดี๋ยวนี้เราก็เหี่ยก็เปียกเดี๋ยวนี้คือเก่า ร้อน บัดนี้เต้นบัดนี้เทิงเวทีบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่อยากสิพากย์
มันแบบว่า
ไฟ 100กว่าดวงบัดนี้ แต่พี่น้องนั่งอยู่ซื่อก็เหงื่อแตกเหงื่อแตน คิดเบิ่งเอาโลดบัดนี้เทิงเต้นเทิงร้อนไฟ ถ้าใจบ่รักบ่มักอีหลีนี่อยู่บ่ได้อีหลีเดะ อาชีพหมอลำอาชีพแดนเซอร์อาชีพ แต่ว่าคันมีเราใจมักใจรักนี่อาชีพใดก็อยู่ได้ คันใจบ่รักบ่มักบ่มีความอดทนก็คือว่าล่ะพี่น้อง
นี่แหละ
อยู่บ่ได้ ต้องมีความอดทน ว่าเราหนักส่ำนี้แล้วคอนวอยแฮ่งเป็นตาเหลือโตนคักบัดนี้
นี่เลยนะ แดดเปรี้ยงๆ
เอ้ย
40 องศาเนี่ย
คอนวอยแดดว่าซั้น ก็ยังอยู่ได้เนาะ เพิ่นยังสู้คักหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แดดเหลี่ยมม่องม่องขนาดเรานอนใต้อาคารนอนใต้ร่มก็ยัง ร้อน
เมื่อย
ตำป่าจักบาท เบิ่งดูพอ พอบ่นี่ มีแบงก์ร้อยนำอยู่นั่น เหลืออยู่ส่ำนั้นล่ะ160ช่วยกันเอาผู้หนึ่งซื้ออันหนึ่งผู้หนึ่งซื้ออันหนึ่ง
ตักน้ำแข็งมาอยู่เด้ มื้อนี้ประหยัดเรื่องน้ำแข็งนะเด้
ออกช่วยกัน
เพราะว่าน้ำแข็งเขาแจกฟรีเขาก็เลยไปเอากระตุกอันกระติกน้ำอยู่รถมาลง
คือบ่เอามาล้างเอามาล้างไว้
เอามาล้างแล้วเอามาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะ
เออ ซื้อน้ำใส่แล้วก็กินแต่น้ำอิหยังก็บ่แซ่บคือน้ำ
พยายามบ่กินน้ำเย็นหลายเพราะมันจะเฮ็ดให้เราวูบ
อืม พยายามบ่กินน้ำเย็น สิเฮ็ดให้วูบ
แม่นขึ้นรถนี่บ่เห็นติบ่ค่อยกินน้ำเย็น
ไปทางใดต่อ
เวลาเต้นนี่ก็เมื่อยแฮง
จะเบิดแล้วสิไปกินข้าวหิว
ไป ซื้อบักแตงโมแหน่น่ะ อย่าซื้อไปหลายอย่างให้เซาะ ถ้าซื้อไปหลายอย่างเราบ่กิน
มา
เราซื้อน้อยน้อยอย่าง
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
เอาแตงโมครับ
บ่
ถุงจักบาท
20 บาทเลยค่ะ
เอาแตงโมมันคือเป็นบ่ค่อยสุกปานใด
มันช็อตฟีลแม่ค้า
บ่มันก็บ่ค่อยสุกซั้นดอก
มันบ่มีไฟ
บ่
ก็เลยบ่สุกเอาวะค่ะ
เอา
ไปฮอดไฟมันสุกเองแม่นบ่ต้องได้ใช้ไฟบ่ม
แม่นค่ะ ไฟเอาไฟมาบง
เอาไฟมาบ่ม ไป
แต่ยัง
ตำบักหุ่งคือเก่าหั้นล่ะ
เจอโคกละร้อยบ่มื้อนี้
เดี๋ยวก็มาคงละลอย
ฮะ
เจอโคกละร้อยบ่มื้อนี้
อีก
บ่150มื้อนี้ไคอยู่ไคกว่ามื้อวานนี้อยู่
ใครอยู่กับเมื่อวานนี่อยู่
มื้อนี้ 50ติ
เออมื้อวานนี้โคกละ100มื้อนี้โคกละ150
เอ้างงว่าอันนี้ไปเสียตำปลาโคกละเท่าไหร่ก่อน
คนละร้อย
เออฉันซื้อ80บาทสองเท่ากับ80 ไม่เออเขาก็
80 โชะ
ใส่ลำดวนไปซื้อเพิ่นว่าเป็นบ้าที่ใดบุเพิ่นก็เลยเอานำหลาย
แล้วบ่สวย ลำด่วนต้องพิจารณา
มันก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
เออ
ลำด่วน ลำด่วนนะพวกงามอะไรก็ได้เป็นคนละ
ก็ซื้อหลายอย่างซื้อหลายอย่างก็บ่กินซื้ออย่างเดียว
เออ
ใช่ล่ะ ซื้อหยังอีก โอ้ยมืดพี่น้องไฟบ่พอ เพิ่นกำลังต่อไฟเชื่อมไฟกันอยู่ รอหาแนวอยู่แนวกิน แต่ละมื้อจักสิกินหยังพี่น้องจั่งสิแซ่บจั่งสิอุ่นท้อง จั่งสิมีแรงสู้แรงเต้น ไก่ละกินข้าวแลงบ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเป็นคนกินข้าวแลงบ่แซ่บ
ซื้อไปใส่ถัง
อิหยัง เพิ่นขายบ่ล่ะขวดใหญ่น่ะ
ขอ100กับ
ซื้อขวดใหญ่เลย
50ค่ะ
50 บาทขาดโต
ขอให้ ต้องการ
กินข้าวแลงบ่แซ่บส่วนมากก็สิแซ่บประมาณตี สามตีสามตีสี่นี่กินข้าวแซ่บแซ่บ มีเท่าใดก็ม่วนใส่ม่วนใส่ แต่ยามมื้อแลงมื้อนี้ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บกินห่าลางมื้อสี่ห้าคำเดะพี่น้อง มันกินบ่แซ่บพยายามบังคับเจ้าของกินก็ส่ำนั้น มาเลาะหน้าโรงงานพี่น้องมื้อแลงนี้ไผอยู่ใกล้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับทำการแสดงอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านตูมครับพี่น้องตำบลตูมพี่น้อง อำเภอศรีรัตนะนะครับจังหวัดศรีสะเกษอำเภอนี้บ่ค่อยได้มาลำครับพี่น้องไกลบ่ค่อยได้เคยได้ยินเลยอำเภอศรีรัตนะอันนี้ ตั้งแต่เป็นหมอลำมา สิเข้า20 ปีแล้วฮอก็เคยได้ยินอำเภอนี้ นะครับไผอยู่ใกล้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหานี่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีของฝากของต้อนก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องว่าแต่มาหามาถามข่าวถามคราวย่างมาควักเอิ้นแล้วก็จับมือแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับพี่น้องรอทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจได้นะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไกลฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ